โอ้ตำกุ้งสดพี่น้องเลย สุดยอดลีลอดนี่ ตำซุ้มมาเนี่ยตำบังหุ่ง แบบแซ่บๆกินกันหลายๆคนให้พี่น้องได้เบิ่งเลยมาเนี่ย สุดยอดเนาะ มาบ่าวบอสสิชิมคำทำอิฐทำอ้อ แบบใดคำที่เนาะคำแรกนั่นเองเนาะ
ทำเลย
<laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคน <laughs> มื้อนี้ทีมงานบ่าวบอสได้กินตำบักหุ่งซุ้มตอนเที่ยงเนาะ
แมนแมนแมน
เบิดหมู่สู่ซุ้มครบทั้งเมียแล้วก็ทั้งคนหมู่แล้วก็คุณแมวพ้นแล้วก็ คุณสุดาตาธรรมรา <laughs> ฮะแซ่บๆให้พี่น้องโลดนี่นะตำบักหุ่งใส่กุ้งสดเนาะ บ่าวบอสได้ไปซื้อมาตั้งแต่ทางแบงลักเช้าพี่น้องไปตลาดก็เลยได้ซื้อมามาบ่ต้องเอาอะไรลุยเลยพี่น้องเฮา
โอ้ครับครับครับ
มาลงมือก่อน
แซ่บๆเออเผ็ดๆเลย ลองแล้วเล่าพี่น้องหน่อยเด้อ ว่าแซ่บหรือบ่
เมาข้างๆกินเผ็ดๆเนาะ
โอ้ยคุณหมูบ่ได้นอนเลยคืนนี้ เพิ่นไปงานวันเกิดเสี่ยว <laughs> อยู่พุ่นเลยบ่ได้นอนเลยมาแล้วกินเผ็ดๆเพิ่นอยากทำเผ็ดๆเพิ่นว่า
กุ้งเนาะ
กุ้งสดบ่ตามแบบดิบๆเลยบ่กุ้งนี่
อืม
บ่แต่คุณสุดาตามแบบดิบๆเลยพี่น้องเอ้ย มาบ่าวว่าสิชิมคำทำอิฐทำอ้อ แบบใดคำที่เนาะคำแรกนั่นเองเนาะ
ทำเลย
<laughs> อืม
คักเนาะ เผ็ดคัก
จิกหัววะ
กินเหมือนเบิดได้คุณแม่พ้นเลย <coughs> ตำลายขนาดเพื่อลายคนเนาะ
คักขนาด ผักบงเหี่ยววะนี่ออร์แกนิกเนาะ
อืม ผักบุ้งพี่น้อง ยอดบักใหญ่ๆเลย ใส่บ่วงทั่วกรรมใส่ผ้ากระโตกเป็นเช้า
คักขนาดกินชุ่มเลยเนาะ
อืม กินผู้เดียวก็บ่แซ่บคือกินหลายคนนะพี่น้องเอ้ย กินหลายคนละญาติกันกินบัวเบียบบัวเบียบเนาะ นี่เป็นหัวสีไข่
หรือว่าตะไคร้นั่นเอง
หรือว่า ตาไข่
ไปพูดแล้ว
<laughs> อ้ายมันจะให้ทำ เช็ด แซ่บให้เจ้าโลด
อืม
<laughs>
ชอบอยู่แล้วเนาะ
แห้งแห้ง
เอาน้องก็ได้ลูกไอ้พ่อแม่กินข้าวนะ ยุชวนมันมาเฮ้ย
หาน้ำมากินก็เนาะ
เพชรดีเหรอ โอ้ย
เรียบร้อยเนาะ
สามสิบพันมั้
จะว่ายังไหนนี่นะ
ยังวะ
บัวทรงดอกเนาะ
ซ้ำปักกินน้อยล่ะ
ฮ้อนฮ้อน
แก้วแตกกินนี่
บอกว่าดอกสิบ่ได้ยิน อ้วเลย
ภาษาไทยเอิ้นอะไรเนี่ย ผักบุ้งเนาะ ชาวลาวเอิ้นผักบุ้งพี่น้อง
แก้วแตก ฮะ
อืม เวลามันลง
กินเผ็ดแล้วบ่มีน้ำเย็นกินรสนี่เนาะ
ชื่อน้ำแข็งแล้วว่า วิดีโออะไรห้าพัน
มึงเห็นแล้ว
กูมึง วิดีโอ
อย่าเปิดอย่าเปิดน้องก็
กินหลายคนยุ่มยับยับกินแป๊บเดียวเบิดเนาะ
แป๊บเดียว เผ็ด จักสิเบิดหรือบ่สิดอก อือหือ ฮ้อนก็ฮ้อน
ส่งมาห้องทำไมไอ้สักที
เฮ็ด
เผ็ดเลย
มันจะได้ที่ไปสั่งนอนของเบิ้งก่อน
ห้องทำไม
ได้ เอาแบบนี้ล่ะน้องละ ลงเพจเลย คำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งบ่นะ
ลองกัน
เอาเสื้อมากี่เดียวที
นะครับ
ป้าเลื่อมหรือว่าได้เนี่ย
เปลี่ยนวางนั่งกันกับเมียพี่น้องเลย เพิ่นว่าจังบอกเอาเปรียบกัน เปลี่ยนกันเฮ็ดกันสร้าง
ถ้าน้องกินข้าวหนึ่งเขาจัง ขันเป็ด
นอนเหรอ
ย้อนใหญ่ๆพี่น้องได้เบิ่งรถเนาะ
ใครบอกแม่อยากตำคือเอาน้ำ อยากตำคือบ้านเอาน้ำ
เผ็ดบ่ลูก
หมักหุ่งเส้นได้หมักพริกพันหน่วยได้ เอาเอา ขอบคุณค่ะ
เอาลงมาเปิด
เฮ็ดอย่างนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวไปบางกล้องไว้ละ
น่าเลย
ลูกสาวพี่น้องเลย
ข้าวเด้อ ตำบักหุ่ง
เพชรแห้ง ตาตาดูดูตาตา
หัวสีไข่
ดูดูตา
เข้ากันได้กับเผ็ดเนาะ
ตัวอิ่มเลยใช่ไหม
ผักบุ้งมัน
สูดไหมละ เพชรกระสูดรสเนาะ
ผักกระเสกนะ
ให้ไปเอาหัวกุ้งนั้นสวยมากนะวะเออสัญญามันเหยียบแก้ว
ให้มาโปนเอาไปเอามา ตั้งในเตียงนะ
มันน้อยกับเบิ้งแก้วเลย
หมอนี่แหละมันแห้งให้ระวัง <laughs> เดี๋ยวมาบังกล้องวะโล
โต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 
เฮ็ดไปไหน
ได้ยินแต่เสียง
เสียงไปได้
ได้ยินแต่เสียงคนบ่เห็นในคลิป
<laughs> อ้าวล่ะเนี่ย
เอาเสือเอา
เป็นยากกระชาไปนี่เลยเฮ็ดคลิปกับพี่น้องเอ้ยลูกน้อย ผมอยากเฮ็ด
มันยังคือเถียงเตะก็ล่างเลยกิดิ เสียงหมอเฮ็ดหยัง
เต้ยังกินเนี่ย มัน
เตะแก้ว
หูแล้วเต้าพะโล้วะโลหรือแนวใดเนาะ
กุ้งพี่น้อง
นี่ก็เป็นเอาหัวกุ้งมาตบท้ายเนาะ
โย่
มันเผ็ดเด้
ต้มหัวกุ้ง ขายยางได้เงินก่อนพี่น้องเลยสิไปกินบุฟเฟ่ ไปถามเขาแล้วงานบุฟเฟ่มานี่
หัวเท่าไหร่
หัวละ
จะเข้าไป
แพงเติบมาแล้ว
มากินข้าวไหม
หัวละแสนปลาย
ข้าวเด้อหาเด้อ
หัวละแสนปลายบ่
ปลาแซ่บเก้า
ข้าวต้มเด้อหัน กินข้าวต้มกัน
ต้มหัน
นี่ เอออีเดียอีเดียจันมาละข้าวต้มอยู่พุ่นมันแกงกิน
เล่นกับต้ม
กด คลิปเนาะ
ฮะ
ดูว่าให้กันกดถ่ายคลิป
ข้าวต้มไหมเนาะ ลังห่อเข้า สร้างเดือนสิบเนาะ เข้า
ไปแล้วไอเดีย
หัวกุ้ง กุ้งหักแล้วคาบวะเนี่ยคืออ่อนแท้
ลูกของผ่านกินได้ลูก
มันบอกกิน
เอาขอตัวอิ่มก่อนนะพี่น้อง
อ่ะอย่างไรก็มีเพียงแค่นี้แล้วคลิปนี้ก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้พวกกับผมหน่อยเด้อ สำบายดี